สวัสดีชาว biker ทุกคนครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมในบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะฝนโปรยมาทั้งวันเลยบ้านผม <laughs> พายุก็เข้าเต็มตัวกันแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะสุดสัปดาห์ของการแข่งขันโปรแกรมผมได้ลงเอาไว้แล้วนะครับในโปรตุเกสนะครับสนามที่ ยี่สิบเอ็ด สนามรองสุดท้ายนะฮะในโพสต์ปักหมุดด้านบนของ Facebook Fanpage Biker Man ไปแคปหน้าจอไปบันทึกไปส่งต่อไปแชร์ให้กับเพื่อนคอเดียวกันได้นะครับแล้วก็ใน YouTube ของพวกเราตรงนี้ก็จะอยู่ในหน้าชุมชนนะครับบันทึกแคปหน้าจอกันเอาไว้เนาะมีรายละเอียดต่างๆนะครับที่อยู่ทั้งในโพสต์แล้วก็ในรูปภาพยังไงก็อยากให้เพื่อนๆได้อ่านให้จบให้ครบเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเป็นสถิติเป็นเรื่องราวทุกสิ่งอย่างที่จำเป็นต้องรู้จะได้ดูการแข่งขันที่ปอร์ติเมาเซอร์กิตในโปรตุเกสเนี่ยได้อย่างเข้าใจแล้วก็สนุกกันมากยิ่งขึ้นครับ แต่จั่วหัววันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของ Aprilia ว่าเป็นยังไงกับเส้นทางสองสนามสุดท้ายเนี่ยนะครับมีอะไรที่ต้องได้ลุ้นอะไรที่ต้องน่าห่วงมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเหลือเวลาแค่ สองสาม วันจากนี้พวกเขาเตรียมเนื้อเตรียมตัวเป็นยังไงกันภารกิจคราวนี้นะครับถือว่าสำคัญเพราะว่าทีมนี้ก็ เปรียบได้ดัง รถไฟเหาะเหินไปหานะครับที่เกิดขึ้นกับที่นี่เพราะว่าถ้าพูดคำว่ารถไฟเหาะเนี่ยเราจะนึกถึงสนามปอร์ติเมามันจะมีขึ้นลงมีเนินเดี๋ยวขึ้นเนินลงเนินเดี๋ยวอะไรต่างๆนะบางทีเนี่ยลอยสองล้อเลยก็มีเนี่ยเส้นทางของ Aprilia ผมว่าก็ไม่ต่างอะไรกับ layout บางช่วงของสนามปอร์ติเมาครับ คือ มันมาแบบ เกินความคาดหมายแวบไปแวบมานะครับทั้งฤดูกาลเอาจริงๆตั้งแต่ก่อนการลงสนามแรกเสียด้วยซ้ำตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวลองไปคุยกันเลยฮะ <coughs> ที่บอกว่าเป็นเส้นทางที่ วกไปวกมาเนี่ยนะครับนั่นก็เพราะว่าทุกคนถ้าย้อนไปในปีที่แล้ว Aprilia เหมือนแพแตกนะ นักแข่งคู่บุญของค่ายของทีมที่อยู่กันมาอย่างยาวนานปลุกปั้น อาร์ เอส จี พี มา กำลังจะไปได้ดีแล้วล่ะที่จริงมันก็ไปได้ดีก็ก่อนหน้านี้แล้วนะครับมีชัยชนะมีโพเดียม ลุ้นหัวแถวอยู่บ่อยครั้งเนี่ย แต่ใครจะคิดนะครับว่าอยู่ๆเอสปาการโรหลังจากที่ มาตินน้องเลิฟเนี่ย มาร่วมงานกับจะมาร่วมงานกับ Aprilia นะครับเจ้าตัวกลับไม่อยู่ฮะ กลับไปร่วมงานกับ Honda ในฐานะนักขับทดสอบ แล้วก็ นอกจากนั้นเราก็ลุ้นว่าสงสัยมาตินจะมาจับคู่กับมาวริวินยาเลสเหรอโอ้นะครับก็ไม่ไม่ธรรมดานะ วินยาเลสเองก็ <coughs> ถือว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นนักแข่งระดับหัวแถวเหมือนกันอยู่หลายๆค่ายมาใช่ไหมฮะ แต่วินยาเลสก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ไม่ทราบชัดเจนได้ก็หนีจาก Aprilia ไปเหมือนกัน อ่านะครับ สองคนนี้ไม่อยู่เนี่ย ทีมงานทีมช่างบางคนก็ด้วยนะครับไม่อยู่ จบหรือยังครับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดของทาง Aprilia ยังไม่จบฮะ อันนี้หนักเลยนะครับอ่า อันนี้เป็นถือว่าผอ.ฝ่ายเทคนิค ที่ดูแลนะครับนั่นก็คือโรมาโนอาเบเซโนเนี่ย ออกจาก Aprilia เหมือนกันแล้วไปอยู่ Honda ไปทำงานร่วมกับเอสปาการโร ก็ถือเรียกว่าเป็นการจับคู่กันแล้วก็โอ้เห็นไหมฮะพัฒนาการของ Honda เนี่ยก็ถือว่าชัดเจนเลยในปีนี้ผลงานของทั้งคู่นะฮะ แล้วก็มาวัดดูแล้วเนี่ยเหมือนแพ้แตกเหมือนฟอร์มทีมใหม่ แม้จะได้มาตินมาแม้จะได้เบเชกี้มาแต่เบเชกี้ในตอนนั้น เป็นนักแข่งที่เอาถ้าว่ากันตามตรงนะฮะ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเส้นทางจะยังไงเพราะว่าแป๊กครับผลงานก่อนหน้านั้นเนี่ย แต่มาตินเนี่ยมาด้วยความความที่ฟอร์มสด แต่นั่นแหละฮะหลังจากนั้นผมจะไม่เล่าต่อนะครับมาตินก็เจ็บยาว แล้วก็รถ Aprilia ก็เหมือนพัฒนาอย่างหลงทางเพราะว่าไม่มีนักแข่งตัวหลักตัวยืน เบเชกี้จากที่อาจจะไม่ได้หวังอะไรมากหรอกอะไรอย่างเงี้ยมาคู่กับมาตินใช่ไหมครับเขาเองก็ออกตัวนะครับว่าคงจะต้องเรียนรู้จากแชมป์โลกไปเยอะอยู่ สุดท้ายกลายเป็นเบเชกี้นะครับที่เป็นตัวแบกของค่ายของทีม และก็ที่สำคัญในตอนนี้เนี่ย ผลงานเนี่ยลุ้นหัวแถวได้หลายครั้ง แม้จะยังไม่สามารถชนะได้ในแข่งขันในวันอาทิตย์แต่รถแข่งของ Aprilia ชนะการแข่งขันในวันอาทิตย์แล้วนะครับโดยราอูล เฟอร์นันเดส นะครับนี่ก็คือเป็นความหลังครั้งเก่าแบบรวบรัดตัดตอนมาฝากนะครับว่าล้มลุกคลุกคลานมานะครับมีฤดูกาลที่เรียกว่าขึ้นขึ้นลงลง สุดท้ายนะครับมาดูที่คะแนนกลางคะแนนให้ดูก่อนในตอนนี้เนี่ย พอพูดถึงเรื่องของคะแนนเนี่ยเราเนี่ยจะได้ลุ้นอยู่สองอย่างสำหรับ Aprilia ในสองสนามสุดท้ายเนี่ยคือหนึ่งละ ลุ้น top สามให้กับมาโกเบเชกี้ตอนนี้เขาไปรอแล้วครับ เขาขึ้นหน้าเปโก้อยู่ประมาณหลักหน่วยครับประมาณ ห้าหก แต้มราวๆนี้ แล้วก็มีเปโดรอคอสตาตามมาอคอสตาตามมาก็จะห่างๆในประมาณสามสิบกว่าแต้ม นะฮะ ตอนนี้ถ้าเขาเขาสามารถที่จะ ดึงนะฮะอันดับที่สามไว้ได้เนี่ยโอ้โหนี่คือไกลเกินคาด แฟนๆ Aprilia บอกว่าต่อให้ไม่ใช่อันดับที่สามต่อให้จะเป็นที่สี่หรือแม้กระทั่งที่ห้าเนี่ย มันก็เกินคาดพอแล้วเพราะว่ากับเส้นทางที่ผมเล่ารวบรัดตัดตอนให้ฟังเนี่ยทุกคนจะได้เห็นใช่ไหมครับว่า Aprilia นั้นมีนักแข่งที่ ไม่พร้อมมาตินหายจากเกมไปแทบจะทั้งฤดูกาลนะฮะ การเก็บข้อมูลการอะไรต่างๆมันก็ ไม่สู้นะครับทีมอื่นเขาอยู่แล้วถ้ามองมุมนี้แต่ Aprilia ก็ฝ่าฟันจนคว้าหัวแถวคว้าชัยชนะมาได้ ดังนั้นนะครับตอนนี้ เบเชกี้มีโอกาสเพราะว่าขึ้นนำเปโก้อยู่ หนึ่งกับสองไม่ต้องไปพูดถึงนะครับสองพี่น้องเขาเอาไปรับประทานเรียบร้อย อันดับที่สาม นะฮะ ทีนี้อีกคนหนึ่งลุ้น top สิบด้วยก็คือราอูล เฟอร์นันเดสครับ พูดถึงเรื่องคะแนนก็จะมีลุ้น top สามกับ top สิบ ราอูนั้นหลังจากที่ชนะการแข่งขันมาได้แล้วก่อนหน้านั้นก็ทำได้ดีมาตลอดนะก่อนที่จะมาแป๊กในมาเลเซียเนี่ย แต่คะแนนสะสมเขาอยู่ในอันดับที่สิบในตอนนี้ ถามว่ามีโอกาสจะไล่เอาอันดับที่เก้าจากฟาบิโอ ควาตาโรได้ไหมกับสามสิบสี่แต้ม อาจจะยากอยู่ฮะยากอยู่ กับอีกแค่สองสนามเนี่ย เป้าหมายที่มันมันใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดสำหรับสำหรับราอูนะ น่าจะเป็นการรักษาอันดับที่สิบให้ได้ เพราะว่าตามเข้ามาเนี่ยมีอยู่สามคนฮะ ก็อยู่ในรัศมีที่ ไม่ใกล้ไม่ไกลนักจริงๆ คือได้ลุ้นอยู่แล้วล่ะ อ่าอย่าไปพลาดอย่าไปอะไรเหมือนกับที่มาเลเซียแล้วกันคือจะได้แต้มน้อยจะได้แต้มมากมันก็ต้องมีแต้มซาโก้ตามเขาอยู่สิบสองแต้มแบรดตามอยู่สิบสามแต้มแล้วก็ลูก้ามารินีตามอยู่ สิบแปดแต้ม เนี่ยฮะ คิดว่าจะมีมีโอกาสไหม ก็ต้องมาลุ้นกับลาอูกันไป ในส่วนของไอโอกุระน่าจะยากครับกับการที่จะลุ้นน่าจะใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดก็คือตอนนี้เขาอยู่อันดับที่สิบหก น่าจะลุ้นเอาอันดับที่สิบห้ากับจอห์นเมียแต่เขาก็ตามจอห์นเมียอยู่สิบกว่าแต้มเหมือนกัน นะครับก็ถือว่า น่าจะน่าน่าจะลุ้นยากลุ้นห่างๆอยู่ นะครับลุ้นห่างๆอยู่แต่ถ้าอันดับที่ สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยเป็นสองยามาฮ่าทั้งแจ็คทั้งรินส์นะครับก็ไล่ตามเข้ามาแต่มันก็ยังถือว่าห่างไปในระดับหนึ่ง ดังนั้นไอก็น่าจะใกล้เคียงแค่สิบห้ากับสิบหก นะครับ ในส่วนของมาติน มาตินจะมีโอกาสได้ลงเมื่อไหร่ เจ้าตัวยังไม่ได้แจ้งอย่างเป็นทางการนะฮะ เพียงแต่บอกว่าอยากจะกลับมาให้ทันปีนี้ตามแคปชั่นตามอะไรต่างๆเนี่ยมันหมายถึงอะไร หมายถึงจะกลับมาลงแข่งขันในสนามสุดท้ายที่วาเลนเซียในบ้านเกิดในหนึ่งสัปดาห์จาก ที่โปรตุเกสเนี่ยหรือเปล่า หรือว่า จะนะครับไปลง test วันที่สิบเจ็ดทีเดียวเลย เพราะว่าวันที่สิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นเป็นการ test ใหญ่ครั้งแรกของฤดูกาลสองพันยี่สิบหกนะฮะ ก็ที่วาเลนเซียนั่นแหละ อันนี้เป็นในเรื่องของคะแนนนะครับ ทีนี้ถ้าว่ากันที่ปอร์ติเมา ในโปรตุเกสเนี่ย Aprilia นี่เป็นยังไงมีโอกาสที่จะได้ลุ้นไหมที่บอกว่าลุ้น top สามจะจะเก็บไว้ได้หรือเปล่าลุ้น top สิบ จะเก็บจะรักษาไว้ได้หรือเปล่า ย้อนไปในอดีตนะฮะ นี่คือสนามที่เข้าทาง Aprilia สนามหนึ่งนะผมว่าครับ อ่าอย่างน้อยๆนะฮะอเลสเอสปาการโรนะ เคยมาสร้างสถิติ Best Race Lap ไว้ที่นี่ จนถึงทุกวันนี้นะสองปีตั้งแต่สองปีที่แล้วนะครับสองพันยี่สิบสาม Best Race Lap เกิดขึ้นที่นี่ แล้วก็ ในปีที่แล้วมาร์ควินยาเลสชนะการแข่งขันในวันเสาร์ฮะ sprint race ชนะเอาไว้ที่นี่นะแต่แต่วันอาทิตย์ไม่ได้ชนะนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นผลงานในอดีตที่ผ่านมา ที่น่าจะได้ลุ้นไหม ก็ถ้าเป็น Best Race Lap เนี่ยนั่นหมายความว่าความเร็วในการแข่งขันนี่ก็คือในภาพรวมเนี่ยใช้ได้นะ ถ้าบอกว่า เป็น pole เป็นอะไรต่างๆเนี่ยบางทีอาจจะแบบเฮ้ยคุณเร็วกี่รอบอะรอบเดียวไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นใน Race Lap เนี่ยนั่นหมายความว่า คือเร็วอยู่เร็วของจริงเลยอ่าแล้วก็มาการันตีด้วยชัยชนะของวิยาเลสใช่ไหมครับ แล้วก็นะครับมา พูดถึงสนามที่มัน มันก็ไม่เชิงว่าใกล้เคียงกันแต่มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ใกล้กับสนามนี้ เอาความสำเร็จที่ โดดเด่นที่สุดชัดเจนที่สุดของ Aprilia ในฤดูกาลนี้ก็คือความสำเร็จในฟิลิปไอแลนด์ในออสเตรเลีย ก็คือนักแข่ง ทั้งเบเชกี้นะครับชนะในวันเสาร์ราอูชนะในวันอาทิตย์แต่ทั้งคู่ก็มีโพเดียม นี่คือสุดๆเลยนะฮะ แล้วมามามาเปรียบใส่กับมีความใกล้เคียงกันไหมระหว่าง ปอร์ติเมากับฟิลิปไอแลนด์เนี่ย ถ้าบอกว่าฟิลิปไอแลนด์ประสบความสำเร็จที่สุดนั่นหมายความว่า มันก็ต้องมี character ที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ เนินถ้าเนิน มีขึ้นเนินมีลงเนิน เข้าโค้งบนเนินลงเนินแบบหวาดเสียวเนี่ย ระดับความ ความแตกต่างของ ระดับพื้นที่นะครับพื้นผิวสนามเนี่ย สูงต่ำเนี่ยแตกต่างกันเยอะ นี่คือความใกล้เคียงกันอย่างหนึ่ง แล้วก็ทางตรง top speed ที่นี่กดมาได้ในสามร้อยห้าสิบได้สบายๆเลยครับบวกลบฮะ ถ้า เร็วสุดก็อาจจะเป็นสามห้าสอง ห้าสามก็ว่าไปช้าสุดก็สามสี่กว่าอย่างเงี้ยมันก็ใกล้เคียงกับที่ฟิลิปไอแลนด์นะครับที่มีทางตรงยาวเก้าร้อยกว่าเมตรที่นี่เก้าร้อยเจ็ดสิบเมตรฮะ มีทางตรงที่ยาวพอๆกันถือว่ายาวแล้วก็ top speed ที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็มีเนินให้ปีนป่ายให้ขึ้นให้ลงให้หวาดเสียวนะครับในโค้งอะไรต่างๆแต่ที่ไม่เหมือนกันคงจะเป็นที่ฟิลิปไอแลนด์เป็นสนามวนซ้ายใช่ไหมฮะที่นี่วนขวาปกติครับ แล้วก็ ที่ฟิลิปไอแลนด์นั้นเป็นหมู่เกาะจะมีกระแสลมจะมีอะไร แต่ที่นี่เนี่ย เป็นพื้นที่ธรรมดามันก็ไม่ได้ว่าจะลมมันลมมันอาจจะไม่ได้แรงเท่ากับที่ออสเตรเลียนะ แต่ layout สนามนะมันมีมันมีความใกล้เคียงกันดังนั้นก็เลยอนุมานได้ว่า ในเมื่อ Aprilia เนี่ยประสบความสำเร็จที่สุดกับออสเตรเลียสนาม ที่ยังไม่นานเท่าไหร่เนี่ยนะครับนะยังไม่นานเท่าไหร่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่สัปดาห์เองเนี่ย นั่นหมายความว่ามันรถมัน ไอ เอช จี พี เนี่ยสองห้าเนี่ยนะฮะมันมันมันเข้าทางสนามแบบนี้ใช่ไหม มันก็มีความเป็นไปได้นะฮะ มีความเป็นไปได้ อุณหภูมิถามว่าเป็นยังไงนะครับกับการแข่งขันที่ไปตรวจดูนะรู้สึกว่าไม่มีฝนครับ ไม่มีฝนแล้วก็ จะอยู่ประมาณสัก เย็นสบายดีไม่ได้ร้อนมากไม่เหมือนมาเลเซีย อันนี้ทำไมจะต้องอ้างอิงถึงมาเลเซีย เพราะที่มาเลเซียนี่ช็อตฮะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าหนังคนละม้วนเลยนะ จากความสำเร็จที่สูงที่สุดในออสเตรเลีย หลังจากนั้นนะครับสนามต่อมามาที่เซปังเซกิตในมาเลเซียแม้ว่าจะมีฝนมีอะไรมานะครับอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าร้อนที่สุดเหมือนกับที่เซปังเคยเป็นแต่มันก็ร้อนนะ ร้อนระดับหนึ่งแล้วปรากฏว่าช็อต เห็นออกมาเปิดเผยว่า ควานหา setting ที่ลงตัวเนี่ยได้ช้าเกินไป นะครับแล้วก็ทำข้อผิดพลาดตั้งแต่รอบ qualify อ่ะ แต่นะฮะพอมาเจอสนามที่ไม่ได้ร้อนอาจจะไม่ได้ร้อนนักนะครับเมื่อเทียบกับมาเลเซียและโปรตุเกสเนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าจะกลับมาได้ จะกลับมาเอาความสำเร็จเทียบเคียงนะครับกับที่ ออสเตรเลีย แต่แต่มันจะเทียบเคียงกันเป๊ะๆหรือเปล่าเนี่ยอันนั้นก็ไม่รู้นะครับก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ในตอนนี้นะครับจุดเด่นของ Aprilia เนี่ย ในเรื่องของทางตรงที่นี่มัน อย่างที่ผมบอกไปว่ามันมันก็อยู่ในระยะที่มันใกล้เคียงกับที่ออสเตรเลียเนี่ยไม่ได้ว่าเสียเปรียบไม่ได้อะไรนะ แต่พอเจออากาศร้อนๆเนี่ยรู้สึกว่า setting ในต่างๆมันมันไม่ได้เนี่ย นี่น่าจะเป็นเรื่องที่เรื่องที่ดีนะครับสำหรับเจ้าตัวในสำหรับตรงนี้ อย่างที่บอกไปนะครับว่าพวกเขานั้นได้ได้ลุ้นนะครับในในส่วนของคะแนนสะสมแล้วก็ประเภทในภาพรวมเนี่ยตอนนี้เขาตามเขาเขาเขานำ เค ที เอ็ม อยู่นะ อยู่สามสิบแต้มฮะถือว่าเยอะไหมกับสองสนามที่เหลืออยู่ ก็คืออืมผมว่าก็เยอะอยู่อยู่นะฮะเยอะอยู่ ถ้าองค์ประกอบตรงนี้เนี่ย สามสิบแต้มในภาพรวมตอนนี้ขุมกำลังของ เอ่อ เค ที เอ็ม เนี่ยก็หายไปหนึ่งนายนะครับคนคนที่เป็น นักแข่งที่เป็นตัวจริงอย่างมาร์ควินยาเลสเนี่ย แต่โปเอสปาการโรก็มาลง ซึ่งเอสปาการโรเองก็ ก็เก็บคะแนนได้นะครับในที่ผ่านมา เพียงแต่ว่าบางสนามถ้าดีก็ได้ลุ้นเลยแต่มันจะดีสำหรับที่นี่หรือเปล่า เราเป็นสนามที่เจ้าตัวเคยประสบอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงนะฮะหลายคนก็พอจำได้ แต่นั้นถ้าวัดกันถึงเรื่องของสามสิบแต้มที่ที่นำอยู่ตอนนี้ ผมว่าได้เปรียบอยู่ฮะ ได้เปรียบอยู่ แม้ว่าจะไม่มีเอ่อมาติน นะครับ คือ Aprilia เนี่ยสังเกตดูนะว่าถ้าถ้าดีจะดียกยกค่ายยกทีมเลยนะ ดียกค่ายยกทีมเลย ถ้าไม่ดีไม่ไหวเนี่ย ก็จะไม่ได้ลุ้นทั้งหมดทุกคนเลย โดยเฉพาะราอูล เฟอร์นันเดสถ้าสนามไหนเขาดีนี่ไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าคนอื่นเนี่ยต้องแจ่มเลย แต่เท่าที่ดูข้อผิดพลาดใน ในเอ่อมาเลเซีย เจออากาศที่มันร้อนกว่าปกติที่เคยเจอมาหน่อย อะไรอย่างเงี้ยทำให้การเซตรถมันค่อนข้างมีปัญหา คือไปพลาดในการเซตรถให้มันเร็วแบบ รอบเดียวแบบ flying lap อะ เพื่อที่จะเอา เวลาที่ดีที่สุดแค่รอบเดียวมาตัดสินว่าคุณจะตกไปใน คิว หนึ่ง หรือว่าคุณจะกระโดดไปรอใน คิว สอง ซึ่งนะครับสำคัญตรงนี้ ถ้านะฮะในปอร์ติเมาเนี่ยสามารถที่จะมี grid start ที่ดีได้นะฮะเอาเน้นหนักๆไปทั้งคู่ทั้งสองคนก่อนแล้วกันอย่างทั้งเบเชกี้แล้วก็ทั้งเฟอร์นันเดสเนี่ย ถ้าโอเคซ้อมมานะฮะ เอฟ พี หนึ่ง ผลงานแบบเฮ้ยเลขตัวเดียวมาได้เนี่ย นั่นนะครับจะบ่งบอกว่าเฮ้ย มีโอกาสสิฮะมีโอกาสที่จะรักษาอันดับที่สิบรักษาอันดับที่สามได้ ก็ประมาณนั้น นะครับ แต่ถ้า ยังคงแบบว่าถูๆไทยเหมือนกับมาเลเซียนะฮะแบบโอ้โหแบบร่วงยกค่ายเลยอะตั้งแต่ลงสนามไปแล้ว ปรากฏว่าไอ้จุดเด่นที่เคยมีเนี่ยหายไปเลยแล้วก็พอตกบ่ายมาก็ปรับปรุงไม่ได้นะ ปกติที่บางสนามเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยแจ่มนักนะครับใน เอฟ พี หนึ่ง ช่วงสายๆอย่างเงี้ยช่วงบ่ายๆมาเนี่ยอาจจะพอพอแบบว่ากลับมาได้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยไงแต่คราวนี้หายยาวเลย ถือว่า ต้องไปรอดูตรงนี้นะครับถ้าถ้าถ้า grid start เนี่ยถือว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ Aprilia จริงๆนะฮะ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับแฟนๆของเบเชกี้แฟนๆของราอูหรือแฟนๆของทุกคนใน Aprilia นะครับ ว่ายังไงกันบ้าง นะฮะ คิดว่ายังไงคิดว่าจะจะป้องกันอันดับที่สามของตัวเองได้ไหมเบเชกี้เนี่ยแล้วก็ราอู top สิบได้ไหมหรือแม้กระทั่งว่าจะถูก เค ที เอ็ม ไล่แซงหรือเปล่ากับสามสิบแต้มนะครับในคะแนนประเภทภาพรวมเนี่ย แล้วก็มาตินก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าฟิตร่างกายอยู่แต่ยังไม่ได้แจ้งว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ นะฮะ ยังไม่ได้บอกไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่าก็เห็นตามโซเชียลมีเดียของเขานะครับที่มีการไปซ้อมมีการไปฟิตร่างกายนะฮะแม้ว่าจะอยู่ในช่วงพักฟื้นเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวกัน ประมาณนั้นแหละนะครับเอาย้ำนะฮะในโปรแกรมเนี่ยก็จะโพสต์ไว้อยู่ในหน้าชุมชนใน YouTube ที่นี่นะครับ นั่นก็คือเป็นเวลาในประเทศไทยแล้วไม่ต้องแปลงไม่ต้องอะไร แล้วที่สำคัญก็คือมี ฟอร์มูล่าวันด้วย นะฟอร์มูล่าวันที่เซาเปาโลบราซิล ดึกอยู่นะครับค่อนข้างดึก การ qualify การอะไรในประมาณสักตีหนึ่งกว่าตีสองนู่นแหละ เอาเป็นว่าเราดู MotoGP เนี่ย เสร็จไปนะครับเราอาจจะได้นอนสักสองชั่วโมงราวๆเนี่ยสองถึงสามก็ว่ากันไปแหละ ถ้าคุณจะดูทุกรอบนะสำหรับ เอฟ วัน เนี่ย ตั้งนี่ครับเผื่อก็นอนกันไปไม่ต้องแปลกใจนะครับที่เห็นตารางแล้วให้ผมลงผิดหรือเปล่าทำไมเขาสลับกันนะครับทำไม MotoGP ถึงมาอยู่ในช่วงกลางตาราง ปกติมันจะแข่งขันเป็นรุ่นสุดท้ายไม่ใช่หรออ่ะมันตรงกับ เอฟ วัน ไง เพราะว่า เอฟ วัน ในบราซิลเนี่ยมันมี sprint race นะฮะการแข่งขันในวันเสาร์ของ เอฟ วัน มันอยู่ในช่วงสามทุ่มอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันชนกันเนี่ยมัน ไม่เป็นผลดีทุกคนทราบดีใช่ไหมครับว่าสองรายการใหญ่เขาจะ หลบเขาจะเลี่ยงกันเขาจะหาวิธีนะครับอันไหนเกลี่ยอันไหนเคลียร์ได้ประมาณนั้น นะบอกเอาไว้เผื่อมีท่านไหนงงเฮ้ยเนี่ยพี่ปุ้ยเขาลงผิดหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเคสแรกนะ ถ้าเจอสนามไหนก็ตามที่เวลามันใกล้กันเกินไปหรือว่ามันทับกันเลยอย่างเงี้ย เขาก็จะหาวิธีนะครับว่าจะแข่งยังไงจัดการยังไงจะขยับเวลายังไงไม่ให้มันตรงกัน เพื่อที่จะได้แบบว่า เรตติ้งของทั้งสองรายการเนี่ยไม่ตกแฟนๆจะได้ดูสองรายการเลย นะครับอ่าเอาล่ะวันนี้ผมลากันไปก่อนนะครับทุกคนได้ยินเสียงรถไหมฮะนั่นคือเสียงรถเกี่ยวข้าว เขาเกี่ยวข้าวลุ้นกันมากเลยนะวันนี้เกี่ยวข้าวตากฝนด้วย ผมก็สงสัยว่าเขาจะไปเก็บไปตากไปอะไรที่ไหนยังไงมันโปรยมาทั้งวันนะครับวันนี้ไม่หนักก็จริงแต่มันเนี่ย ครึ้มฟ้าปิดตลอดไม่มีแดดเลย เอารักษาสุขภาพกันด้วยนะครับในวันที่พายุเข้ามาหลายพื้นที่หลายจุดในบ้านเราแล้วในตอนนี้ เจอกับผมได้พรุ่งนี้สวัสดีครับ